ขบวนที่ตามติดโรงเรียนบ้านหัวขัวหมอแอมาก็คือโรงเรียนบ้านหนองท่ารังกาห้วยขุมปูนค่ะ มีขบวนเล็กๆของเด็กอนุบาลมาด้วยนะคะน่ารักนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ขบวนพาเหรดก็คงจะ
ช้าหน่อยนะครับรถบัส เลี้ยวช้าหน่อย ครับรถเล็กเลี้ยวได้ไวกว่าถึงสนามก่อน
วันนี้ชื่นชมนักกีฬาแล้วก็เชียร์ลูกหลานของเราค่ะ
ไม่เฉพาะนักเรียนนะครับที่ไม่ได้นอน
ว่าใครจะอึดกว่ากันวันนี้นะครับ
เสียงกลองกำลังมากำลังข้ามทางรถไฟก็ลำบากหน่อยนะคะก็ขออภัยท่านผู้
บริการ
นะคะซึ่งเป็นห้องน้ำที่สร้างขึ้นใหม่ๆรอรับงานเจ้าภาพกีฬาในวันนี้นะคะซึ่งอยู่ทาง
ไม้ดรัมเมเยอร์ไม้ที่1เด็กชายทรงฤทธิ์ศรีคงพานไม้ที่2เด็กหญิงกฤษกร เชียววงศ์ ไม้ที่3เด็กหญิงศศินาโคตรวิชัย เป็นขบวนพาเหรด Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year
ครับร่วมฉลองกับพี่น้องชาวฝั่งตะวันตกนะครับ
ซึ่งวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคริสตศาสนานะคะ
สองเด็กหญิงอรไทย อินตสินหมายสามเด็กหญิง พรรษาพระกายะนะครับหมายสี่เด็กหญิงพัชราสามา ครับชื่อกระบวนเป็นชื่อของโรงเรียนโคกผักหวานโนนรังสี
ชาวงในรายการศิลป์สร้างสรรค์ระดับป .4 ถึงป .6 ค่ะ ครูผู้สอนคุณครูสมใจสมมาค่ะ
ครับติดตามมาด้วยขบวนที่ 4 ครับโรงเรียนบ้านหนองย่ารังกาห้วยขุนปูนสิงห์ครับสีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองแดงครับมีผลงานดีเด่นนะครับได้เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษาในการประกวดมารยาทไทยชั้นป .1 ถึงป .3 เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา นะครับประกวดมารยาทไทย ชั้นป .4 ถึงป .6 และเหรียญทองระดับเขตการแข่งขันประติมากรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ยังมีอีกเหรียญทองนะครับการ
ชาตินะคะ ธงพระ นามาภิไธยนะคะกปร สีเหลืองสีฟ้าสีม่วงนะคะ ตามจากขบวนธงนะคะจะเป็นขบวนนักกีฬานะคะขบวนค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการตามมาด้วยขบวนอาเซียน และปิดท้ายด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะนักเรียนก็จะ โตขึ้นนะคะ ไม้ดัมเมเยอร์นะคะนางสาวกรยาโพสีเด็กหญิงชดาวันพันภักดีเด็กหญิงขวัญจิราสองคอนเด็กหญิงสุภสุดากุศมาน
สุสมาน
ไม้ที่สองเด็กหญิงสิรินภาบุญตมะไม้ที่สามเด็กหญิงพัฒทินีจัดกระโทกไม้ที่สี่เด็กหญิงสิริพรอำมาตย์ชาดีไม้ที่ห้าเด็กหญิงยนรดามาเหมค่ะ ชื่อขบวนพาเหรดเขียวเหลืองพลังสามัคคีค่ะ ริ้วขบวนธงนะคะประกอบด้วยธงชาติไทยธงสัญลักษณ์ประจำพระราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะตามด้วยขบวนซานตาคลอสฉลองวัน
หมายสี่เด็กหญิงจุติพร คำตะพันธ์ หมายห้าเด็กหญิงพรประภาไหมทอง ครับ เป็นขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านบุงมากราน โรงเรียนบ้านบุงบักรานเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน 3 หมู่บ้านนะครับ หมู่ 4 หมู่ 12 และหมู่ 17 มีบุคลากรจำนวนทั้งหมด 17 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ปรัชญาของโรงเรียนสิกขารังชีวิตังโหติ การศึกษาเพื่อชีวิต
อัดตลอดปะ
คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สู่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พยายาม ไม่ต้องอัดเยอะไม่ต้องอัดหมดก็ได้อัดสักหนึ่งโรงเรียนละ 1 นาทีก็ได้เดี๋ยวแบบมันจะหมดเนาะ
สีของโรงเรียนสีประจำโรงเรียนคือสี
เอาเฉพาะช่วงไฮไลท์เขา
ขาวเขียว
ประมาณ1 นาทีพอเนาะโอเคปะโคนะเอาเต็มอยู่แต่โรงเรียนอื่นไม่เป็นไร
โรงเรียนบ้านบุงบักรานเป็นโรงเรียนดี
เนาะ โอเค
ประจำตำบลและโรงเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
สาวชนันดาโพธิยา ไม้ที่3เด็กหญิงพัทรศพรนาคเสนไม้ที่4เด็กหญิงพัชชิราพรบุตรกุล ไม้ที่5เด็กหญิงพนิดาดีสิน ไม้ที่6เด็กหญิงธัญญารัตน์สารีลักษณ์ ไม้ที่7เด็กหญิงนริศราโคเสนา ไม้ที่8เด็กหญิงนิพาพรเอื้องใจกลาง และไม้ที่9เด็กหญิงหนึ่งฤทัยทองเชื้อค่ะ ขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านปะโคค่ะ ซึ่งท่านผู้อำนวยการสมคิดโภคาพานิชค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะโคค่ะ สีประจำโรงเรียนขาวแดงคำขวัญค่ะ ประพฤติดีมีวิชากีฬาเด่นเน้นคุณธรรมค่ะ อัตลักษณ์แอโรบิกระดับชาติโครงงานวิทยาศาสตร์ดีเด่น เป็นสถานศึกษาต้นแบบค่ะ อัตลักษณ์สุขนิสัยดีมีมารยาทงามค่ะ ในปีนี้นะคะ โรงเรียนบ้านปะโคก็เป็นโรงเรียนนำร่องนะคะ เพิ่ม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ
ติดตามมาด้วยคำขวัญประจำจังหวัดอุดรธานี
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองหรือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรม 5,000 ปีธานีผ้ามีขิดธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง
ต่อด้วยคำขวัญอำเภอกุมภวาปี
เมืองน้ำตาลทยานวานนอนดอนแก้วพุทธสถานหนองหานสายทานแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดงก็ลงทะเลบัวแดงนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็คือ เป็นช่วงที่เทศกาลทะเลบัวแดงนะคะทั่วโลกรู้
ครับผม ครับตามมาด้วยขบวน Bike for Dad ครับมาแล้ว
ขบวนนักกีฬาค่ะ
ครับ
ขบวนพาเหรดของระดับ ประถมศึกษาค่ะ ตามด้วยกองเชียร์ค่ะ เชิดประโคเชียร์ค่ะ สุดยอดค่ะนี่ค่ะเดินเชิดๆนี่ค่ะ แล้วก็ขบวนพาเหรดของป.ประถมนะคะ ปะโคนี่กำลังจะแยกโรงเรียนหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
มา
มาเป็น
ให้หมดมาให้ครบครับ
เป็นโรงเรียนนะคะกีฬาสร้างคนค่ะ
คนสร้างชาตินะครับ
ค่ะ
สโลแกน ขบวนป.1 ถึงป.3 ต่อตามมาด้วยปฐมวัยก้าวไกลสู่อาเซียนครับ ขบวนปฐมวัยน่ารักมากนะครับเป็นขบวนปิดท้ายรายการ เก่งจริงๆ
ว้าว เดินสิ
เป็นอนุบาลค่ะแล้วก็
ครับขอกำลังแรงใจให้กับขบวนอนุบาลขบวนปฐมวัยของโรงเรียนเจ้าภาพนะครับโรงเรียนบ้านปะโค
เด็กเล็กค่ะ
นะครับมาในชุดสวยงามมาก นะครับ โอ้โหจนถึงคนสุดท้ายเลยตอนนี้มองซ้ายมองขวา <laughs> ผู้ปกครองต้องประกบซ้ายขวานะครับ น่า บางคนก็มีน้ำใจถือให้เพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อนไม่ไหว <laughs> ครับขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดของทุกโรงเรียน